อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งครับ Ta Jay Y TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ ผมจะมาเล่นกับเพื่อนครับ สอนเล่นกับเพื่อนครับ เกมโปเกมอนนี่นะครับ อ่า วันนี้นะครับเราจะมาเล่นกับตะมินิเกมนะครับ ผมจะขึ้นชื่อช่องให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ช่องนี้เลยนะครับ ฝากไปติดตามเขาด้วยนะครับ อ่ะ อ่ะ ต่อไปนะครับให้เรานั้นมาเล่นกับเพื่อนครับ ครั้งแรกครับ เล่นเกมนี้เวลาจะเล่นกับเพื่อน เราห้ามเปิดอะไรครับ เปิดเน็ตหรือว่าเปิดอะไร hotspot นะครับ ให้เราเปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็จับคู่กันนะครับ โอเคนะ ผมจะจับคู่นะครับผม อ่ะ การจับคู่นะครับ ให้เรานี่เข้ามาในตั้งค่านะครับผม นี่ กดเข้ามาในบลูทูธแล้วก็ท่านผู้ชมนี่กดแชร์ กดแชร์เข้าไปนะครับผม แล้วก็เปิดเป็นนี่ครับ เปิดบลูนะครับผม อ่า แล้วเราให้กดเป็นรูปหูฟังผมจะชี้ให้ดูนี่ นี่ครับ เป็นการจับคู่ครับ เปิดให้ดูปุ๊บ โอเคนะ นี่จับคู่แล้วครับ นี่ครับตะนี่ครับ Oppo เอ สาม เอส ผมได้จับคู่แล้วนะครับ อ่า เมื่อผมจับคู่เสร็จนะครับ มันจะให้เพื่อนผมที่เล่นด้วย มันจะให้เราเพื่อนผมนั้นจับคู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้ เวลาจับคู่เสร็จนะ โอเคนะครับ เราก็เข้าสู่เกมเลยนะครับผม อ่ะ มาครับ เวลาเราเข้าสู่สู่เกมนะ ให้เรากดเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่สามเหลี่ยมเนี่ย กากบาทนะครับ กดเข้าไปนะครับผม อ่า ให้เรากดเข้าไปในบูครับ ให้เพื่อนเรากดตัวแรกนะครับ และเพื่อนเราไม่ให้ไม่ให้กดอะไรครับ ให้กดแต่ตัวแรกนะครับ แล้วก็อยู่เฉยๆนะ อ่ะ กดแล้วผมก็จะกดตัวล่างสุดนะ มาครับ กดได้เลยครับ อ่า โอเคนะ ประมาณนี้นะ นี่ครับมันจะเด้งชื่อ Oppo เอ สาม เอส ที่ผมจับคู่มาเมื่อกี้ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผม อ่า กดเข้าไปแล้ว แล้วเพื่อนผมนั่นมันจะเด้งให้เป็นสีฟ้าๆนะครับ แล้วให้เพื่อนเรากดนะ โอเคได้สู้แล้ว มาครับ เริ่มสู้เลยนะครับ อ่า มาแล้ว มาสู้กันเลย นี่ครับ เพื่อนผมได้ตีก่อนนะ พันเลย เกือบตายนะ เกือบตายนะผม อ่ะ สู้ไปเรื่อยๆนะ สำหรับธาตุหินนะครับ จะชนะธาตุนี้นะครับ ธาตุที่ตะเล่นนะครับ เป็นธาตุหิน เป็นรูปเท้าเนี่ย ตะจะแพ้นะครับผม อ่ะ ล่ะ สู้ต่อไป ในสี่ร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับ ชนะละ ชนะแล้วครับผม อ่ะ เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ธาตุลมนี่ก็เสมอกับธาตุหินตัวนี้ครับ ลืมบอกนะ ให้เรากดตัวบนนะ เราก็ตายแล้วครับผม ตามระเบียบนะ เราตายไปแล้ว สำหรับธาตุที่แก้ธาตุลมนะครับ น่าจะเป็นธาตุน้ำ เมื่อธาตุน้ำแพ้ธาตุลมนะครับ ให้เราเอาธาตุ ธาตุใบไม้มานะครับ โอเคนะ มันจะชนะธาตุลมนั่นเองนะ ตามมาเลย เราก็กดตัวนี้เลย โอเคนะครับผม และตะกำลังทำอะไรไม่รู้นะ เปลี่ยนตัวนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย นี่ครับ แล้วก็ธาตุอะไร ธาตุหินจะชนะ หินแดงจะเสมอกับธาตุลม เออ ธาตุใบไม้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับวิธีเชื่อมต่อ ผมก็บอกหมดแล้วนะครับ ให้เรานั่นแค่เปิดบลูทูธจับคู่กันนะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็สอนไปแล้วครับเมื่อกี้ ให้เราจับบลูทูธนะครับ จับกับมือถือเพื่อนของเรานะ โอเค จับกับเพื่อนเราเสร็จนะครับ ให้เราจับ ให้เราเข้ามาในเกมนะครับ ให้เรากดที่อะไรกากบาทแล้วเราก็กดที่อะไร แล้วเราก็กดตัวล่างให้เพื่อนเรากดตัวบน แล้วให้เรานั่นจับเลยนะครับ มันจะมีห้องให้จับนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราและรอให้เพื่อนเราเด้งตัวสีฟ้าขึ้นนะครับ แล้วเราก็กด แล้วเพื่อนเราก็กดเราก็จะสู้ได้เลยประมาณนี้นะครับผม อ่า มา โอ้เทอร์กันวูดมาละ มาครับ เริ่มต่อเรื่อยๆ สู้ต่อเรื่อยๆเลย ติดพิษผมครับ อ้าว ติดพิษผมแล้ว ทำอะไรไม่ได้นะตานะ ก็ผมก็อัดเต็มเต็มที่เลยนะ อัดเต็มที่เลย นี่ครับ แล้วก็ตะก็จะทำอะไรผมไม่ได้อีกนะ เพราะติดติดธาตุขังผมนะ แล้วก็ตีอีกครั้งหนึ่ง ตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า ตะทำอะไรไหมนะครับ ผมก็ตีอีกครั้งหนึ่งนะ เอาเกมค้างนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม นั้นผมขอหยุดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อันนี้คือเกมมันค้างนะครับ ซึ่งว่าตะนั้นเปลี่ยนตัวช้าเกินไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีเชื่อมต่อกับเพื่อนครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตามช่องผมนะครับ ต้า T Jay Y TV แล้วก็ฝากไปติดตามช่องตะมินิเกมนะครับ ก็ขอหยุดคลิปกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมันค้างแบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชมออกจากเกมแล้วก็จับบลูทูธเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปนะครับ บ๊ายบายนะครับผม